ป๊าป๊าก็เอาให้แม่มากินน้ำหมูด้วยตังค์อ่ะ
บอกว่า ไหนอ่ะ ตังค์หมดแล้วอ่ะ
แต่ป๊าป๊าก็มีตังค์ใน
เอา
ป๊าป๊ามีตังค์ไหม
นี่
เดี๋ยวป๊าป๊าตักด้วยตังค์ไหมแต่ป๊าป๊าต้องตักด้วยตังค์ไหมอ่ะ
หยอดอีกเหรอ หยอดให้ใคร
แต่ เอาให้แม่พรกินอ่ะ
แม่พรอยู่บ้านไง
ทำไม
แม่พรอยู่บ้านพรไม่ได้มาไงเขากินพรุ่งนี้เขาเอาพรุ่งนี้ไง
แต่ป๊าป๊าต้องกลับแล้ว
โอเคป่ะ โอเคพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้โอเคไหม
มันต้องเงินไม่เยอะเฮ
ทำไมอ่ะ
เราว่าต้องหยอดเลย
หยอดวันนี้เลยเหรอถ้าบ้ากับบ้าให้ยาพรเหรอ
ใช่อ่ะ
เหรอขวดได้ยาพรเด็กขวดนี้ไง
ไม่ใช่นี่ของหนูตังฉันต้องมีของกลัวดิแต่ตัวเดียวไม่นานโอ้
โอเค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 
แต่นี้เป็นเพลงพ่ออันนี้ถึงลูกแต่ก็มีแม่ด้วยดิ
อืม อ๋อ
แม่ก็มาอยู่กับลูกด้วย
โอ้โหเจ้าได้ต้องหยอดให้เผื่อย่าที่บ้านด้วย
แล้วเขาจะกินกันมาพวกอุ่นด้วยนะ
เผื่อเยอะอ้อยด้วยเปล่า
อ่าเผื่อย่าพรที่บ้าน
โอ้โหเอาไม่เผื่อเยอะอ้อยเหรอ
อืมตังค์ยาอ้อยเลย
ฮะ
น้ำอะไรยาอ้อยยาพรน้ำอะไร น้ำอะไรครับ
เอามาแล้ว
โอเค
น้ำองุ่นเหมือนกัน
อุ้ยโลกเร็ว
โอเคครบยัง
แล้ว
กลับบ้านได้ยัง
ตัดบ้านได้แล้ว
โอเค บ๊ายบายอ้อยไม่มีอ่ะ